สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดอกเตอร์เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการกับดรเอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุลซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันครับ ความชอบคือพื้นฐาน ความพยายามคือหนทางความสำเร็จนะครับ เรารู้กันดีว่าคนพิการมีข้อจำกัดและมีความยากลำบากในการใช้ชีวิตในการศึกษาในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ความพยายามเป็นสิ่งที่คนพิการจำเป็นต้องมีเพื่อให้นำพาไปสู่ความสำเร็จนะครับ แต่อย่างไรก็ตามความพยายามเหล่านี้ต้องเริ่มขึ้นที่พื้นฐานของความชอบและความสนใจนะครับเรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวของแขกคนพิเศษของเราท่านหนึ่งครับ ท่านเป็นผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็น ท่านพัฒนาตนเอง เรียนรู้ ปรับตัว ใช้ชีวิตอยู่ร่วมในสังคมอย่างเป็นสุข และยอมรับการเปลี่ยนแปลงตลอดทั้งชีวิต ท่านน่าจะเป็นคนตาบอดคนแรกในประเทศไทยที่มีโอกาสไปสำเร็จการศึกษาในประเทศเวียดนาม และมีความชื่นชอบเป็นพิเศษในภาษาเวียดนาม มีความสนใจและมีความหลงใหลในอารยธรรมและความเป็นเวียดนามและขณะนี้แขกของเราได้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอเชิญคุณอภิชิตมิ่งวงศ์ธรรมหรือน้องอั๋นเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมในระหว่างการดำเนินรายการนี้นะครับขออนุญาตเรียกคุณอภิชิตมิ่งวงศ์ธรรมว่าน้องอั๋นนะครับ
ครับ
น้องอั๋นครับก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวต่างๆของน้องอั๋นวันนี้ให้น้องอั๋นได้แนะนำตัวเองให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้รู้จักกับน้องอั๋นก่อนครับ
ได้ครับผมชื่ออั๋นนะครับอภิชิตมิ่งวงศ์ธรรมนะครับปัจจุบันก็เป็นครูสอนภาษาไทยให้กับชาวเวียดนามแล้วก็สอนภาษาเวียดนามให้กับชาวไทยครับผมทุกวันนี้ก็สอนออนไลน์นะครับ
ครับ
ครับ
น้องอั๋นมีความบกพร่องทางการเห็นเข้าใจว่าเป็นตั้งแต่กำเนิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ได้ฟังจากคำบอกเล่าของผู้ใหญ่อะนะครับคือช่วงแรกๆที่ ผมเกิดออกมาเป็นตัวเป็นตนเนี่ยครับคือผมเองจริงๆแล้วยังพอมองเห็นอยู่บ้างอาจจะเป็นการมองเห็นในลักษณะลางๆคือเหมือนเป็น low vision แต่ตอนนั้นเนี่ยที่บ้านยังไม่มีใครรู้เพราะว่ายังสามารถทำอะไรได้เหมือนเด็กปกติเลยครับไม่ได้มีความบกพร่องอะไรเลยแต่พออยู่มาวันหนึ่งปรากฏว่าแม่ผมมาสังเกตได้ว่าเวลาที่ผมเล่นกับแม่หรือว่าพูดคุยสื่อสารกับแม่เนี่ย
ครับ ครับ
ผมไม่สบตาแม่ครับ
ครับ
ทีนี้ก็เลยเกิดความสงสัยว่าลูกตัวเองมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มเห็นถึงความผิดปกติชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับคือเริ่มมองไม่เห็นคือยิ่งโตก็ยิ่งเสื่อมทีนี้เนี่ยคุณแม่คุณพ่อเป็นกังวลทุกคนที่บ้านเป็นกังวลหมดทั้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็เลยเห็นพ้องต้องกันว่าจะพาผมไปตระเวนรักษาตามสถานที่ต่างๆนะครับเริ่มจากถ้าจะไม่ผิดที่แรกน่าจะเป็นโรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับหลังจากนั้นก็ไปต่อที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับช่วงห้าขวบก็ไปที่โรงพยาบาลศิริราชตอนนั้นผมเริ่มจำความได้ละคือคุณหมอบอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่าผมมาช้าเกินไปถ้าผมมาเร็วกว่านี้สักนิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะพอมีสิทธิ์รักษาหายคือประสาทตาเสื่อมแล้วอะไรเงี้ยครับส่วนสาเหตุที่ทำให้ประสาทตาเสื่อมคือไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมาจากอะไรกันแน่เพราะว่าในช่วงที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยคุณแม่ก็ไม่สบายแล้วก็มีการทานยาคือคุณหมอก็ไม่สามารถวินิจฉัยได้แล้วก็ถามว่าเกิดจากยีนหรือว่ากรรมพันธุ์อะไรไหมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเท่าที่ไปลองสืบๆดูเนี่ยนะครับก็ไม่มีญาติคนไหนเลยที่เขามีปัญหาในเรื่องนี้นะครับสุดท้ายก็ตระเวนรักษามาเรื่อยๆจนอายุประมาณสักสิบขวบผมมีความรู้สึกว่าผมโอเคกับชีวิตของตัวเองคือไม่ใช่ว่าผมไม่อยากมองเห็นนะฮะแน่นอนว่าคนตาบอดทุกคนอยากมองเห็นอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้ามันถึงจุดจุดหนึ่งเรามีความรู้สึกว่ามันต้องพอผมก็เลยบอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่าการตระเวนรักษาเนี่ยมันทำให้เสียอะไรหลายๆอย่างไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาก็ดีเรื่องของเงินทองก็ดีเงินทองที่เสียเนี่ยไม่ใช่เงินทองค่ารักษาพยาบาลนะครับเป็นค่าเดินทางนี่แหละฮะประกอบกับคุณพ่อคุณแม่ของผมเป็นข้าราชการครูนะครับก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรมากมายสุดท้ายผมก็เลยโอเคพอละแล้วผมก็ใช้ชีวิตแบบคนตาบอดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ
อืม อืม ครับน้องอั๋นมีพี่น้องไหมครับ
อ๋อผมเป็นพี่คนโตครับผมมีน้องชายคนหนึ่งแล้วก็น้องสาวคนหนึ่งครับ
มีพี่น้องสามคนนะครับแต่ว่าพี่น้องไม่ได้มีลักษณะอาการเหมือนเราเลย
ครับ ใช่ครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยใช่ครับ
ครับ
ตาดีปกติทุกอย่างนะครับ
แล้วชีวิตช่วงวัยเด็กของน้องอั๋นเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ผมกล้าพูดได้ว่าผมเป็น เด็กตาบอดคนหนึ่งที่มีช่วงชีวิตในวัยเด็กที่ค่อนข้างสวยงามนะครับอาจจะเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่ผมบังเอิญเกิดในครอบครัวของคุณครูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้มีความนิ่งนอนใจหรือชะล่าใจในเรื่องของการนำลูกเข้าสู่ระบบการศึกษา หรือว่าในเรื่องของการเลี้ยงดู คือคุณพ่อคุณแม่ผมมีความกระตือรือร้นมากจริงๆครับ active จริงๆ เอาง่ายๆนะคือเริ่มจากช่วงที่ผมอายุประมาณเจ็ดขวบด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่ของผมเป็นครูแล้วเป็นครูในโรงเรียนประถมซึ่งต่อมาก็กลายเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ผมลองเข้าไปนั่งเรียนร่วมนะครับกับเพื่อนๆที่เขามองเห็นกันเพื่อนๆเรียนปหนึ่งเขาก็เขียนอ่านอะไรกันตามปกติส่วนผมนั้นเขียนไม่ได้ก็ฟังอย่างเดียวเป็นการเรียนร่วมที่แบบว่าอยากเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในระบบของการศึกษาอย่างเป็นทางการนะครับพอเวลาผ่านไปสักประมาณปีหนึ่งปรากฏว่าเพื่อนๆเขาขึ้นปสองแล้วผมยังไงต่อผมจะขึ้นปสองก็ไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้จบปหนึ่งทีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็เลยคุยกันว่ามันต้องมีทางออกคุณพ่อคุณแม่ก็เลยพาผมเดินทางไปสมัครเรียนที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนะครับแต่ปรากฏว่าด้วยความที่เราไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลทางการศึกษาก็ไปโดยที่ไม่ได้โทรไปถามหรือว่าไม่ได้ศึกษาไม่ได้ค้นคว้ามาก่อนเลยว่าโรงเรียนเขาเนี่ยมีที่ว่างหรือว่าสามารถรับเราเข้าเรียนได้ไหมอะไรเงี้ยอยู่ๆก็ไปอย่างนั้นนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ปรากฏว่าโรงเรียนสอนคนตาบอดเต็มไม่สามารถรับผมได้ก็จะกลับมาที่นครพนมเพื่อตั้งหลักก็กระไรอยู่สุดท้ายด้วยความที่ขอนแก่นเนี่ยเป็นทางผ่านก็เลยแวะขอนแก่นซะหน่อยแล้วก็ไปคุยกับทางท่านอาจารย์ประหยัดคุณองค์นะครับท่านอาจารย์ประหยัดท่านก็รับไว้ในความอนุเคราะห์ก็เรียนปหนึ่งที่นั่นคือเป็นการเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมเรียนทุกอย่างตั้งแต่อักษรเบรลเรียน
ครับ
โอ เอ็ม ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนตาบอดนะครับแต่พอเรียนไปได้สักเดือนหนึ่งเนี่ยเป็นปอดบวมแล้วมีความรู้สึกว่ามันอาการร่อแร่คือกลัวตายเอาง่ายๆผมก็เลยคุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่าผมอยากจะกลับบ้านแล้วประกอบกับคิดถึงบ้านคือตอนนั้นจริงๆผมคิดถึงบ้านมากกว่าแต่ผมอ้างว่าผมจะตายแต่จริงๆผมอยากกลับบ้านทางคุณพ่อคุณแม่ก็โอเคกลับมาบ้านแล้วยังไงต่อกลับมาบ้านก็เคว้งคว้างแต่ด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนราชสามัคคีซึ่งก็เป็นโรงเรียนประถมใกล้บ้านนะนะทางโรงเรียนก็เลยเอาเข้าที่ประชุมคือด้วยความที่เราเองเป็นเด็กนักเรียนในพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะได้เข้าเรียนในโรงเรียนใกล้บ้านทางโรงเรียนก็เลยเห็นพ้องต้องกันว่าจะส่งอาจารย์ท่านหนึ่งขอเอ่ยชื่อนิดนึงท่านอาจารย์ประมวลสิริเมธางกูลเนี่ยไปอบรมทุกๆทักษะที่เกี่ยวกับการสอนคนตาบอดไม่ว่าจะเป็น
อืม
โอ เอ็ม เนี่ยอักษรเบรลหรือว่าการผลิตสื่อต่างๆหลังจากนั้นท่านก็กลับมาแล้วท่านก็มาสอนผมแต่เป็นการสอนรวมกับเด็กคนอื่นคือผมก็เรียนร่วมแล้วลักษณะการนี้ก็คือว่าท่านอาจารย์ประมวลก็จะสอนไปตามปกติแล้วในขณะเดียวกันท่านก็จะต้องแบ่งเวลามาสอนผมอ่านและเขียนอักษรเบรลด้วยเพราะว่าหนึ่งเดือนที่ศูนย์ขอนแก่นเอาตรงตอนนั้นผมยังเด็กมากแล้วผมชอบเล่นผมขี้เกียจอะไรหลายๆอย่างผมก็เลยไม่สามารถเรียนรู้อักษรเบรลที่ศูนย์ขอนแก่นได้ผมก็มาเริ่มอ่านเริ่มเขียนเริ่มใช้อักษรเบรลได้ก็ตอนที่มาเรียนกับท่านอาจารย์ประมวลที่บ้านเกิดของตัวเองนี่แหละจริงๆผมลืมบอกไปผมเป็นคนนครพนมนะครับก็มาเรียนแล้วเวลาที่ผมส่งการบ้านผมใช้เบรลเลอร์สมัยนั้นผมใช้
อืม
slate ไม่เป็นคุณพ่อผมไปซื้อเบรลเลอร์มาให้เครื่องหนึ่งเบรลเลอร์คือเครื่องพิมพ์ดีดอักษรเบรลนะครับก็กดพิมพ์ตอกตักตอกตักตอกตักไปแล้วก็ส่งอ่าท่านอาจารย์ประมวลก็สามารถอ่านได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเวลาสอบท่านอาจารย์ประมวลก็ผลิตสื่อต่างๆทำข้อสอบให้ผมท่านก็ต้องมานั่งพิมพ์อักษรเบรลให้ผมเนี่ยผมสอบวิชาอะไรกี่ข้อก็พิมพ์ทุกวิชาทุกข้อเลยเพื่อที่จะให้ผมได้มีข้อสอบเหมือนเด็กตาดีเขาก็เรียนจนจบปหนึ่งพอจบปหนึ่งปุ๊บอ้าวแล้วผมต้องขึ้นปสองแล้วยังไงทีเนี้ยอาจารย์ประมวลก็เลยใช้วิธีการตามผมขึ้นไปสอนที่ปสองด้วยเนี่ยฮะคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนๆที่เรียนชั้นเดียวกับผมเนี่ยก็ได้เรียนกับครูประจำชั้นท่านเดิมตั้งแต่ปหนึ่งปสองแล้วก็ไล่ไปปสามปสี่จนถึงปสี่ สี่ปีเลยอา
อัน่กำลังบอกว่าอันน่าจะเป็นตัวอย่างของการเรียนร่วมแบบเป็นรูปธรรมหรือตามอุดมคติหรือเปล่าที่อาจารย์ผู้สอนมาเรียนวิธีสอนเด็กเฉพาะความพิการแล้วก็กลับไปสอนเด็กเพราะความพิการแบบเป็นระบบระเบียบ
อ่า คือถ้ามองย้อนกลับไปเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วผมมองว่าน่าจะใช่นะครับสมัยนั้นเนี่ยผมมองว่าคงมีไม่กี่เคสครับที่เป็นอย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ยครับเรียนกันมาพอจบป สี่ ปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่เริ่มมองว่าถ้าเราเรียนอยู่ที่นี่จนจบป หก แล้วก็ต่อมัธยมแถวๆนี้เลยมันก็คงได้แหละแต่มันจะเป็นการเรียนในลักษณะตามมีตามเกิดและประกอบกับเราเองก็เป็นเด็กชนบทเทคโนโลยีหรือตลอดจนอุปกรณ์ต่างๆหนังสือหนังหาก็ไม่พร้อมจริงอยู่ที่ว่าเราได้รับความอนุเคราะห์จากทางศูนย์ขอนแก่นส่งมาให้ทุกเทอมแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่กลับมองว่ามันยังไม่พอมันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้คือคุณพ่อคุณแม่เชื่อว่าจริงๆแล้วผมสามารถได้ทำแล้วก็สามารถทำได้ในหลายๆอย่างที่มันมากกว่านี้มากกว่าที่เป็นอยู่ก็เลยตัดสินใจพาผมเดินทางไปที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพอีกรอบหนึ่งแต่ว่าก่อนที่จะตัดสินใจไปในครั้งนั้นมีการวางแผนเพราะว่าเข็ดแล้วในช่วงที่ผมกำลังจะขึ้นป สี่ ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ช่วงประมาณปีสามเจ็ดคุณพ่อคุณแม่ผมก็เดินทางไปดูลาดเลาก่อนก็คือเดินทางไปอบรมทุกๆทักษะเพื่อที่จะเอามาสอนลูกตาบอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นอักษรเบรลอบรมไม้เท้าทุกอย่างคุณพ่อคุณแม่ของผมขับรถจากนครพนมไปอบรมที่กรุงเทพด้วยตัวเองเลยนะครับพอหลังจากผ่านไปสองเดือนคุณพ่อคุณแม่ผมก็มีทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์ทั้งอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆก็หอบมาให้ผมที่นครพนมเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นนาฬิกามีเสียงที่มันกดแล้วมันจะบอกขณะนี้เวลาโอ้ยตอนนั้นผมตื่นเต้นดีใจมากไม่นึกว่ามันมีไอ้สิ่งสิ่งนี้บนโลกใบนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ไปเอามาไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ทงไม้เท้าอะไรเอามาหมดเลยผมก็เออมันดีเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับ พอคุณพ่อคุณแม่ผมไปอบรมเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปทำความรู้จักกับครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์วิรัตท่านอาจารย์ธนาพันธ์แล้วก็อีกหลายต่อหลายท่านนะครับเข้าใจว่าท่านคงไปคุยเปิดทางเอาไว้ครับเพื่อให้การเข้าไปสมัครเรียนในรอบที่สองเนี่ยมันมีความราบรื่นก็ไปคุยไว้ก็คุยกันว่าเนี่ยอีกประมาณปีสองปีผมจะพาลูกชายผมมาสมัครเรียนที่นี่นะเข้าใจว่าคงได้ผลนะเพราะว่าในช่วงที่ผมกำลังอยู่ชั้นป
อืม
สี่ เพื่อความชัวร์นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็พาผมไปพบปะกับครูบาอาจารย์ที่นั่นว่าเนี่ยผมมีลักษณะอย่างเงี้ยหน้าตาอย่างเงี้ยมีตัวตนอยู่จริงไม่ใช่พูดลอยๆแล้วบอกว่าป
ครับ
ห้าจะมาผมก็ไปแล้วไปพบปะแล้วสมัยนั้นผมมีความรู้สึกว่าเออเข้าใจแหละครับว่าบ้านนอกเข้ากรุงเป็นยังไงเด็กๆทุกคนตาบอดเหมือนกันแต่ว่าทำไมเขามีอะไรหลายๆอย่างที่ที่เราไม่มีอะไรเงี้ยครับผมก็อธิบายไม่ถูกมันคืออะไรนึกออกไหมครับแบบเด็กชนบทจู่ๆเข้ากรุงเทพเนี่ย
ครับ
<laughs> อย่างเงี้ยอ๋อแล้วเขาได้เรียนภาษาอังกฤษกันตั้งแต่อุ้ยอนุบาลปหนึ่งผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับผมก็เงงงงงเดอเดอดาดาผมไปนั่งทดลองเรียนร่วมกับเพื่อนๆตาบอดด้วยกันสมัยนั้นป
อืม
สี่ ไปนั่งเรียนอยู่วันหนึ่งผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่
ครับ
work เดี๋ยวกลับก่อนแต่เราจะมาใหม่แน่ๆสุดท้ายก็เลยกลับมาที่บ้านแล้วก็หมายมั่นปั้นมือเอาไว้เลยว่าเดี๋ยวพอเราขึ้นป ห้าเราต้องไปสมัครที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพอย่างแน่นอนพอจบป สี่ ปุ๊บผมก็ bye bye ทุกคนที่นี่แล้วก็เดินทางไปสมัครเรียนที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพแล้วก็ไปเรียนโอ้โห
อืม
พอไปเรียนนี่คือเราไม่รู้เรื่องเลยจริงๆคือภาษาอังกฤษผมไม่รู้เรื่องเลยเลยแล้วจู่ๆผมต้องไปเรียน question tag สมัยนั้นผมจำได้เลยบทที่หนึ่ง
ครับ
question tag แล้วผมรู้แค่ เอ บี ซี ผมก็เลยมีปัญหา ในเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษผมก็เลยไปคุยกับอาจารย์ในนั้นนะครับว่าขอแค่ผ่านสมัยนั้นมันจะมีการซ้ำชั้นนะเนาะผมไม่อยากซ้ำชั้นผมก็เรียนทุกๆทักษะทุกๆวิชาร่วมกับเพื่อนๆที่โรงเรียนสอนตำรวจกรุงเทพเป็นระยะเวลาสองปีป
ครับ
ห้าแล้วก็ป หกนะครับภาษาอังกฤษก็เดามั่วมาตลอดไม่รู้เรื่องเลยเลยแล้วหลังจากนั้นจะมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งซึ่งทำให้ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็คือว่าสมัยนั้นเขาจะมีงานการจัดประกวดอ่านอักษรเบรลซึ่งเข้าใจว่าทุกวันนี้ยังมีอยู่ผมก็เป็นตัวแทนของโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพไปประกวดแล้วผมก็ได้รางวัลที่สองมาแล้วปรากฏว่าท่านอาจารย์ประหยัดไปเจอผมที่นั่นท่านก็โอ้ มาที่นี่แล้วเหรอทำไมอาจารย์ไม่รู้เลยก็คุยกันทีนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่าอ่าเนี่ยถ้าอยากจะเข้ามาเรียนร่วมสามารถกลับไปเรียนร่วมกับท่านอาจารย์ประหยัดที่ธรรมิกชนได้ผมก็โอเคครับหลังจากที่ผมเรียนจบชั้นป หก แล้วผมก็ตัดสินใจย้ายกลับไปเป็นเด็กมูลที่ธรรมิกชนที่โคราชนะครับแล้วก็ไปเรียนร่วมที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยเรียนม.ต้นอยู่สามปีหลังจากนั้นด้วยความที่จริงๆแล้วเมื่อก่อนนะผมเป็นคนขี้เกียจเป็นทุนเดิมก็เรียนแบบเล่นๆไปคือยังไม่ได้มองในเรื่องของอนาคตอะไรทั้งนั้นครับเรียนเรียนไปพอจบม สามปรากฏว่าเรียนได้ที่โหลของห้องเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจทำยังไงดีถ้าเราจะเรียนชั้นม สี่ ต่อที่โรงเรียนเดิมเลยเนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนไปไม่ได้เราต้องเริ่มเปลี่ยนจากสภาพแวดล้อมก่อนเพราะว่าเราอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสถานที่ใหม่ๆผมก็เลยขอคุณพ่อคุณแม่มาเรียนที่บ้านแต่ว่าการเรียนม สี่ ผมเริ่มตระหนักแล้วว่าเมื่อเราเรียนจบมปลายปุ๊บต้องมีการ entrance สมัยนั้นเป็นการ entrance นะครับแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ ไม่มีความถนัดหรือพูดง่ายๆก็คืออ่อนวิชาคณิตศาสตร์มากผมก็เลยติดต่อมายังโรงเรียนประจำจังหวัดที่จังหวัดสกลนครที่โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลแต่สมัยนั้นเนี่ยการที่เด็กนักเรียนจะได้เข้าเรียนหรือไม่ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้อำนวยการโรงเรียนผมก็เลยไปลองคุยดูปรากฏว่าไม่ได้เข้าสาเหตุที่อยากเข้าโรงเรียนนี้ไม่ใช่เพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดแต่โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเพียงแห่งเดียวที่มีการเปิดให้มีการเรียนการสอนในภาษาอังกฤษฝรั่งเศสแม้ว่าสมัยนั้นอังกฤษผมจะไม่ค่อยดีแต่ผมก็มองว่ามันก็ยังดีกว่าคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยฮะผมก็เลยยังไงดีอ่ะอย่างนั้นเราไปเรียนศิลป์คำนวณก็คืออังกฤษคณิตที่โรงเรียนอื่นก่อนแล้วกันเรียนรอไปก่อนแล้วพอผมได้ข่าวมาว่าท่านผู้อำนวยการที่สกลราชกำลังจะเกษียณผมก็เลยโอเคเดี๋ยวปีหน้าท่านเกษียณเดี๋ยวผมมาคุยกับผอท่านใหม่ดูเดี๋ยวผมไปเรียนโรงเรียนอื่นรอผมก็ไปเรียนศิลป์คำนวณรอในชั้นม สี่พอผมเรียนไปเฮ้ยมันไม่ work จริงๆไม่ได้คณิตศาสตร์จริงๆอะไรเงี้ยพอจะขึ้นม ห้าปุ๊บผมก็เลยดำเนินการตามแผนเดิมที่ตั้งใจไว้คือว่าโอเคผมลองไปคุยกับที่สกลราชอีกทีหนึ่งว่าเนี่ยผมอยากเรียนจริงๆเมื่อปีที่แล้วผมเคยลองมาคุยแล้วแต่ผมไม่ได้เข้าผมอยากเรียนจริงๆผมขอแสดงเจตจำนงอันแน่วแน่ว่าผมอยากจะเรียนรบกวนรับผมเข้าหน่อยได้ไหมอ่าให้ผมลองเรียนดูก่อนถ้าผมเรียนไม่ได้จริงๆจะให้ผมออกมันก็ยังไม่สายแต่ผมขอเข้าเรียนดูหน่อยผมไปคุยอย่างนี้เลยสุดท้ายคุยไปคุยมาสักครึ่งชั่วโมงท่านผอท่านนั้นก็บอกว่าจริงๆผอจะรับเราตั้งแต่แรกแล้วแหละแต่ผออยากจะดูทัศนคติของเราสักนิดนึงว่าเราจะอะไรยังไงอย่างเงี้ยสุดท้ายผมก็ไปทำการลาออกจากโรงเรียนนั้นเพื่อที่จะมาเข้าเรียนที่สกลราชแล้วหลังจากนั้นผมก็ตั้งใจเรียนนะครับผมก็จากที่โหลของห้องผมก็เริ่มมาแบบเรียนดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายเราสามารถเปลี่ยนตัวเองได้จริงๆคือเรากลายเป็นเด็กที่เรียนดีติดท็อปสิบของโรงเรียนได้ยังไงก็ไม่รู้ครับคือผมก็เลยมองโอเคเราทำสำเร็จแล้วนะครับ
ครับน้องอั๋นครับสาเหตุที่ทำให้น้องอั๋นคิดว่าผลการเรียนในช่วงมัธยมต้นของน้องอั๋นไม่เป็นที่น่าพึงพอใจจริงๆแล้วน้องอั๋นคิดว่าสาเหตุมาจากการโยกย้ายหรือการเปลี่ยนถ่าย
ความขี้เกียจครับเกิดจากความขี้เกียจอย่างเดียวเท่านั้นครับเพียงอย่างเดียวเลย
เกิด ไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนโรงเรียนบ่อยใช่ไหมครับ
ไม่ได้เกี่ยวครับผมมองว่ามันเกิดจากความขี้เกียจของผมนี่แหละแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับความตาบอดด้วยเกิดจากความขี้เกียจล้วนๆครับ
ครับ
ความขี้เกียจมันเกิดขึ้นได้จากการที่เรารู้สึกไม่ชอบสิ่งที่เราจะต้องเรียนหรือจริงๆมันเกิดความขี้เกียจเพราะว่าเราไม่มีแรงจูงใจหรือความกระตือรือร้นมากพอ
เออจริงๆผมมองว่าในวัยนั้นเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นข้ออ้างไหมถ้ามองย้อนกลับไปผมก็เคยวิเคราะห์ตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเราถึงเรียนแย่เมื่อก่อนผมไม่เคยยอมรับว่าตัวเองเป็นคนโง่นะเอาจริงแต่พอผลการเรียนออกมาแบบนี้ผมก็รับไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรคือต้องเข้าใจร่วมกันอย่างนี้ก่อนว่าช่วงวัยรุ่นเนี่ยโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงอายุ สิบสามถึงสิบห้า สิบหก ปีเนี่ยอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อผมมองว่าช่วงนั้นเนี่ยต้องการการดูแลจากผู้ปกครองจากผู้ใหญ่จากคนรอบข้างอะไรเงี้ยฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าทางธรรมิกชนไม่ดูแลนะครับดูแลแต่ทางมูลที่ก็ดูแลได้แค่ในระดับหนึ่งทางมูลที่มีความสามารถทำให้ เด็กอย่างผมอยู่ในระเบียบวินัยแต่ไม่สามารถมากระตุ้นให้ผมเปลี่ยนจากเด็กขี้เกียจเป็นเด็กขยันผมอยากทำอย่างอื่นคือผมไม่แน่ใจว่าผมขี้เกียจเพราะไม่อยากเรียนหรือว่าจริงๆแล้วเพราะมันมีอย่างอื่นให้เราทำอะไรเงี้ยครับเพราะตอนนั้นชอบเล่นกีตาร์มากแล้วผมเล่นทั้งวันเลยแบบอยากเป็นมือกีตาร์ระดับประเทศอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ไปเรียนอะไรอย่างนั้นเลยครับ
ครับ
แต่นั่นก็เป็นเรื่องของเส้นทางชีวิตในระบบการศึกษา
ในอดีต
แล้วก็จริงๆแล้วพอตอนเข้ามหาวิทยาลัยพี่เข้าใจว่าอันเองก็เลือกลองผิดลองถูกเรียนที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ใช่ครับใช่ใช่ ฮะ ผมก็สามารถเรียนมปลายที่สกลนครได้อย่างราบรื่นแล้วหลังจากนั้นผมก็เข้ามหาวิทยาลัยเข้ามหาวิทยาลัยก็เรียนนิติศาสตร์คณะนิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สองปีแรกเนี่ยโหผมฟิตมากมั่นใจมากแต่พอเข้าปีที่สามผมประมาทผมคิดว่าอ่านแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สอบได้เพราะว่าสองปีแรกเนี่ยผมไม่เคยตกวิชาไหนเลยมีแต่วิชาที่ได้คะแนนสูงๆอะไรเงี้ยครับพอมาปีที่สามปุ๊บคือด้วยความที่เนื้อหาของกฎหมายมันเยอะแล้วผมก็ใช้วิธีการแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวจะสอบแล้วค่อยอ่านแล้วกันปรากฏมันไม่ทันฮะมันก็เริ่มตกพอเริ่มตกปุ๊บเฮ้ยเรารับไม่ได้ว่ะทำไมต้องสอบตกอะไรเงี้ยกลับมาเป็นคนล้มเหลวในชีวิตอีกครั้งหนึ่งอ่าสรุปสั้นๆอย่างนี้เลยแต่ผมไม่มีสิทธิ์ถอยเพราะว่าอุตส่าห์มาเรียนแล้วถอยมันก็ทั้งอายทั้งเสียหน้าทั้งเสียเวลาเสียอนาคตเสียเงินเสียทองทุกอย่างและทางมหาวิทยาลัยเขาก็อุตส่าห์ให้โอกาสด้วยก็พยายามเรียนปรากฏว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วสุดท้ายผมก็ไม่สามารถเรียนจบสี่ปีได้พร้อมเพื่อนพอไม่จบสี่ปีปุ๊บคือเหมือนกับใจไม่เอาเลยมันหมดใจอะไรเงี้ยผมก็เรียนแบบสังกตายอะครับเรียนมาเรื่อยแล้วก็ไม่ไปสอบเลยเพราะคิดว่าไปมันก็สอบไม่ผ่านอะไรเงี้ยไม่ไปสอบเสียค่ารถเสียเวลารอซ่อมเรืออะไรเงี้ยอย่างนี้เลยนะครับปล่อยเวลาผ่านไปจนเข้าปีที่เจ็ดมันเป็นปีสุดท้ายซึ่งถ้าผมไม่จบก็คือไม่จบจริงๆก็ต้องออกโดนรีไทร์ผมก็เฮ้ยเดี๋ยวเรามาลองตั้งสติดีๆว่ามันเป็นอะไรอะไรเงี้ยนะผมก็ลองไปสอบแล้วก็อ่านทุกวิชาปรากฏว่ามันผ่านทีเดียวเลยผมก็เลยคิดว่ารู้งี้ทำนี้แต่ปีสามปีสี่นะอะไรเงี้ยพอเรียนจบปุ๊บตอนนั้นผมตีค่าตัวเองไว้เท่ากับศูนย์จริงๆแล้วถ้าใครสามารถได้ใบปริญญาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาเนี่ยถือเป็นเกียรติอันสูงส่งของชีวิตนะแต่สำหรับผมผมมองว่าผมทำมันเสียด้วยน้ำมือของผมเองผมไม่ถือว่าผมมีปริญญาแล้วกันโอเคปริญญาที่ผมมาผมก็รับไว้ทุกวันนี้ก็ยังอยู่แต่ผมไม่ถือว่าผมมีปริญญาผมถือว่าผมเพิ่งจบม
ครับ
หกแล้วกันแล้วผมจะขอทำอะไรใหม่ๆเพื่อตัวเองอีกครั้งหนึ่งทำอะไรดีอะไปสมัครงานก็เอาวุธเจ็ดปีเนี่ยไปสมัครอายว่ะอะไรเงี้ยคะแนนก็ไม่ได้สูงและในขณะนั้นเนี่ยโอ้โห เพื่อนๆทุกคนเริ่มเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาบางคนก็เป็นทนายทนายอะไรก็ว่ากันไปผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่สามารถอยู่ในสังคมสังคมนี้ได้จริงๆเพราะว่าทุกคนได้ดิบได้ดีกันหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเพื่อนตาบอดตาดีล้วนแล้วแต่ได้ดิบได้ดีกันไปแล้วผมล่ะผมคือใคร สุดท้ายผมก็เลยหนีไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักไปกบดานย้ายที่อยู่ทุกอย่างแต่ผมก็มองตัวในแง่บวกว่ามันจะต้องมีวันของเราเราจะไม่มีทางเป็นคนตกต่ำอย่างนี้ไปตลอดแน่ๆแต่ตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่ามันคืออะไรเงี้ยสุดท้ายก็เอางี้ดีไหมฮะเดี๋ยวเราลองเริ่มอะไรใหม่ๆเริ่มจากศูนย์ดีกว่าเพราะให้ไปเรียนโทกฎหมายเนี่ยมันหลอนแล้วไม่เอาละก็เลยเรียนภาษาภาษาอะไรดีอะภาษาอังกฤษเหรอภาษาอังกฤษเราก็แบบไม่ได้เป็นคนที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษดีแต่ว่า
ครับ
ด้วยความที่เราเป็นคนชอบศึกษาชอบเรียนรู้ แม้ว่าจะพูดได้บ้างแต่ให้ไปเรียนภาษาอังกฤษใหม่ก็ไม่เอาอ่ะอยู่ๆให้ไปเริ่ม เอ บี ซี ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยสุดท้ายเราชอบภาษาเวียดนามนี่หว่าอะไรเงี้ยโอเคอย่างนั้นเราไปเรียนภาษาเวียดนามแล้วกัน ก็เริ่มเรียนภาษาเวียดนามเริ่มจากอะไรเริ่มจากการหาสาวๆในอินเทอร์เน็ตคุยคือตอนนั้นเป็นอย่างนี้จริงๆคือผมเป็นพวกว่างงานมีเวลาว่างมากก็เลยหาสาวๆเวียดนามทางอินเทอร์เน็ตคุยเล่นแล้วเขาก็เริ่มสอนเออมันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีอะไรเงี้ยแล้วพอเวลามันผ่านไปปีนึงผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเรียนเรียนเล่นๆอยู่อย่างนี้ไม่ได้เพราะตอนนั้นอายุก็เริ่มเยอะแล้วยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยคิดว่าโอเคเราจะต้องไปเรียนภาษาเวียดนามอย่างจริงจังที่ประเทศเวียดนามแล้วจะไปยังไงเราจะเอาทุนที่ไหนดูผลการเรียนขอทุนคงไม่ได้แน่ๆเอางี้ละกันเดี๋ยวขอยืมตังค์คุณพ่อคุณแม่ไปดีกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีก็ต้องไปยืมธนาคารไปกู้ธนาคารมาอีกทีหนึ่งก็สัญญากับคุณพ่อคุณแม่ว่าให้ผมได้เริ่มชีวิตใหม่อีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคือผมโตแล้วผมคิดได้แล้วพ่อคุณแม่ก็เชื่อใจผมมาตลอดก็ไปกู้ธนาคารมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ให้ผมไปก้อนหนึ่งแล้วกันแต่ด้วยความที่ผมเองก็ไม่ได้มี connection ไม่ได้มีเส้นสายไม่ได้มีคนรู้จักที่เวียดนามเลยแล้วผมจะไปยังไงผมก็โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากเพื่อนทางอินเทอร์เน็ตแล้วกันผมก็รบกวนให้เพื่อนๆที่ผมทำความรู้จักทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับไปเสาะแสวงหาโรงเรียนทั้งโรงเรียนสอนคนตาบอดเพื่อที่จะทำการผลิตอักษรเบรลให้ผมแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยไหนที่เขาเปิดหลักสูตรสอนภาษาเวียดนามให้ชาวต่างชาติก็ไปด้วยความที่เราบุกไปเองเลยไม่ได้มีองค์กรไหนเขาให้ความช่วยเหลือผมก็เอางี้แล้วกันบุ๊กตั๋วเครื่องบินไปเลยไปตายดาบหน้าแล้วกันด้วยความที่ผมกลัวว่าชีวิตตัวเองจะไปเจอกับสิ่งไม่ดีไม่ร้ายที่นู่นผมก็เลยใช้วิธีการนัดเพื่อนจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาพร้อมกันเป็นสิบสิบคนเพื่อที่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะได้มีพยานรู้เห็น ปรากฏว่าทุกคนมารับผมที่สนามบินเต็มเลยครับโอ้โหผมรู้สึกปลื้มใจมากและหลังจากนั้นผมก็ให้พวกเขาเนี่ยพาไปทำการเช่าบ้านสมัครเรียนภาษาที่มหาวิทยาลัยที่ไส้ง่อนนะครับก็ดำเนินการทุกอย่างแล้วก็ไปติดต่อโรงเรียนสอนคนตาบอดเพื่อไปขอนั่งเรียนสอนเบรลซึ่งมันก็มีกระบวนการของมันหลังจากนั้นผมก็ไปเรียนเรียนอยู่ได้ปีครึ่งปรากฏว่าตังค์หมดครับเอ๊ะยังไงต่อดีตอนนั้นเริ่มเราจะเคว้งต่อไปไม่ได้เรามาขนาดนี้แล้วแล้วประกอบกับตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าเราเรียนได้ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นผมขอกลับประเทศก่อนแล้วกันไปหาตังค์ก่อนแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเป็นการกลับประเทศไปทำงานอะไรแต่ผมต้องกลับมาแล้วเพราะว่าตังค์หมด
นั่นแหละครับคุณผู้ฟังคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบางช่วงบางตอนของคุณอภิชิตมิ่งวงศ์ธรรมหรือน้องอั๋นนะครับแขกรับเชิญที่เราเชิญมาพูดคุยในรายการวันนี้แต่ช่วงเวลาของการสัมภาษณ์ในรายการได้หมดเวลาลงแล้วและในวันพรุ่งนี้เราจะนำเรื่องราวของน้องอั๋นมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะครับว่าจากการตัดสินใจเข้าไปเรียนที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในครั้งนั้นเป็นความฝันจริงๆของน้องอั๋นหรือไม่แล้วอะไรเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้น้องอั๋นมีความสนใจและหลงไหลในคำว่าเวียดนามจนต้องตัดสินใจไปศึกษาต่อและใช้ชีวิตที่ประเทศเวียดนามจนสามารถเปิดบริษัทสอนภาษาไทยให้กับคนเวียดนามและสอนภาษาเวียดนามให้กับคนไทยได้ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันในวันพรุ่งนี้ รอติดตามรับฟังรายการได้ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับ สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับ เป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง หรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าว เล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
เป็นประจำทุกครั้งนะครับ หลังจากจบจากการสัมภาษณ์แขกรับเชิญในรายการ เราจะหยิบข่าวของคนพิการมาเล่าสู่กันฟังเช่นนี้นะครับ และวันนี้รายการของเรานะครับ ได้หยิบข่าวการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ โดยนายจำรักกันเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธี และกล่าวเปิดการทำขาเทียมพระราชทานตามโครงการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ที่มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ร่วมกับจังหวัดลำปางจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อาคารหอประชุมจังหวัดลำปางศาลากลางจังหวัดลำปางนะครับ โดยมีศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศจันทจิตเลขาธิการมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้กล่าวแนะนำมูลนิธิพร้อมด้วยนายแพทย์พิรุณคำอุ่น รองเลขาธิการมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ฝ่ายวิชาการและวิจัยกล่าวรายงาน และนายแพทย์วิรัตพันธ์พานิช รองเลขาธิการมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ฝ่ายบริหารนำเยี่ยมชมและแนะนำการให้บริการทำขาเทียมของมูลนิธิด้วยนะครับและนอกจากนี้ยังมีคุณเกรียงฤทธิ์สุขเจริญศิลป์กรรมการมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปาง รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปาง ประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปาง เกษตรและสหกรณ์จังหวัดลำปาง ท้องถิ่นจังหวัดลำปาง รองผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดลำปางผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปาง ผู้แทนผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคเหนือจังหวัดลำปาง ผู้แทนนายอำเภอเมืองลำปาง ผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดลำปาง ผู้แทนปศุสัตว์จังหวัดลำปาง ผู้แทนสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเขตสิบลำปาง ผู้แทนผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลำปาง ตลอดจนบุคลากรด้านสาธารณสุข และบุคลากรจากหลายภาคส่วนที่สนับสนุนโครงการเข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งโครงการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ของมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับที่ทางมูลนิธิได้ดำเนินการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยให้บริการทำขาเทียมในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศปีละ ห้า ครั้ง เพื่อสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการช่วยเหลือคนพิการขาขาดที่ยากไร้ทุกเชื้อชาติศาสนาให้ได้รับขาเทียมที่ดีมีคุณภาพโดยไม่คิดมูลค่าจากผู้รับบริการนะครับ เพื่อให้คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่เป็นภาระต่อตนเองครอบครัวและสามารถสร้างประโยชน์ให้สังคมได้นะครับโดยในการออกหน่วยขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นี้ที่มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีร่วมกับจังหวัดลำปางได้จัดทำขึ้นในครั้งนี้มีผู้ลงทะเบียนขอรับบริการทำขาเทียมล่วงหน้าจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ รายนะครับขอขอบคุณที่มาของข่าวมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ สำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ